สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆน้องๆเบิดสุผู้สุคนนะครับผม มื้อนี้ก็สิมายามลอบคือเก่านะครับ มื้อนี้เอามาเพิ่มอีกสองหลังนะครับผม หมู่บ้านถืกปลาค่อใหญ่ตัวหนึ่งนะครับ มื้อนี้ก็เลยเอามาเพิ่มอีกสองหลังนะครับ น้ำบกเร็วแฮงครับผม อู้ น้ำบกเร็วแฮง บ่รู้ว่าสิมีโตหรือเปล่านะครับ เพราะว่าน้ำมันลงแฮงนะครับ
ตัวนั้นกินอยู่ จะไปกินได้ง่ายนี่นะ บกเบิดล่ะ
น้ำมันลดแฮงนะครับ นี่นะครับ น้ำมัน เขาว่าฝายมันรั่วนะครับ น้ำมันเลยลงเร็วนะครับ เมื่อวานยังเหลือหลายอยู่ครับ แต่มื้อนี้เบิดเลยนะครับ
โอ้ย ปลาค่อน้อยตัวหนึ่ง
โอ้ ปลาค่อน้อยเข้านะครับ ตัวหนึ่ง
โอ้ บกคัก
ได้ปลาค่อน้อยตัวหนึ่ง เขาว่าฝายมันรั่วนะครับ น้ำมันลงนะครับ แป๊บเดียวนะครับ ลงวืบวืบวืบลงเลยครับ
บกคักบกแน่อีหลี
เดี๋ยวปลาค่อน้อยส่ำดามีนนะครับ ตัวหนึ่งมื้อนี้ ส่วนตัวนี้นะครับ เอามาเพิ่มสองหลังนะครับ เดี๋ยวก็สิหาหม่องใส่นะครับ เดี๋ยวไปรอลุ้นนะครับ เดี๋ยวสิใส่ให้เบิ่งนะครับ ว่าหม่องใส่เป็นจั่งใดนะครับผม ครับผม ตอนนี้ก็ได้กู้เรือขึ้นมานะครับ เรือก็บ่ได้เอาไปไกลหรอกครับ จมลงนี่นะครับนี่ ได้กู้เรือขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้เรือเพิ่งซื้อมานะครับผม ในราคา 5,000 บาทนะครับ เรือลำนี้ซื้อมา 5,000 นะครับ เป็นเรือใหม่นะครับ เรือเพิ่งเฮ็ดปีนี้นะครับ ซื้อมาในราคา 5,000 บาทนะครับผม บอกถือข้อกันครับ ก็เลยได้ราคาถือนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็สิเอา ลอบไปใส่ใหม่นะครับ เดี๋ยวไปหาหม่องก่อนครับผม เดี๋ยวถ่ายเบิ่งนะครับ ตอนใส่นะครับ ตอนนี้ก็ ล่องเรือมา บ่ไกลนะครับไกลๆนะครับ
อันนี้ใส่ถิ่มไปซื่อๆดอก
อันนี้ใส่ลองเบิ่งนะครับบ่รู้ว่ามันสิ ถือหรือบ่นะครับ
บ่เคยใช้เทียดอกแบบนี้ เอาสิลอง
ใส่แบบซุ่มนะครับ ปกติมันต้องมี หม่องใส่ดีๆนะครับ
มันบ่ได้เพียดหลอกเพียดนะ ก็ บ่ได้เพียดใส่ถิ่มไปซื่อ
ใส่ในห่มใหม่นะครับ ใส่ในอุ้มใหม่นะครับ บรรยากาศในห้วย
ใส่แบบวัดดวง ส่วนกล ใส่ถิ่ม
ก็สิมัดแล้วก็ถิ่มลงเลยนะครับ
ใส่แบบวัดดวงนี่ เฮ้อ เอากระแตอีกเลยเด้อบังเนี่ย เอาดีเธอได้ก็กระแต เนี่ยลองเบิ่งดีบ่ หลุดเด้ มันเลิกปานใด เกือบของคนใหม่แล้วล่ะ มันเลิกปานใด
โอ้เลิกถือไปเลยนี่
ใส่แบบ ลองเบิ่งได้ถิ่มไว้นี่ซื่อๆได้นี่ มันมายัง ท่าจังค่อยใหญ่นี่
ปกติมันต้อง เฮ็ดนะครับเฮ็ดปากเฮ็ดอันนี้มันดีๆนะครับ เฮ็ดแบบนี้ก็ ใส่เฮ็ดถิ่มไปเลยนะครับ บ่รู้ว่าสิมีหนูว่าสิเข้าบ่เข้านะครับ
วัดดวงวัดดวง
ใส่แบบ กระจายถิ่มๆไว้เลยนะครับบ่ได้ เฮ็ดปากทางเข้าเฮ็ด ปากมันดีๆนะครับ
นี่ปีกายใส่อยู่นี่ทึกดีขนาดนี้ แล้วปีนี้น้ำบกนี่ บ่ถิ่มมันก็ลงลงเว้ย อ้าวกกว่า กกนี่ล่ม
นี่ครับ บรรยากาศในห้วยนะครับ ขนาดน้ำหลายพู้นครับ น้ำพู้นอยู่หน้าปลาย อยู่ปลายไม้อยู่พู้น ปลายไม้ตัวพู้นนะครับ หน้าน้ำนะ
กกว่า กกนี่ล่มจนได้เว้ย โอ้ บกแห้งดีเลยนะ ฮะ ฮะ นกเต็น ฮะ อ้าว ยังอะโบะ
น้ำมันลงเร็วนะครับ เขาบอกว่าฝายมันรั่วนะครับ ตอนนี้ฝายมันรั่วนะครับ น้ำลงเร็วแฮงครับ อันนี้ก็จะเป็นหมายต่อไปนะครับ ก็สิมาถิ่มอันนี้นะ อันนี้เป็นห้วยทานะครับ
นี่ละ โอ้โห มีของไง
อันนี้ก็สิขุดใส่รอบนะครับผม ขุด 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 แล้วก็ยัดรอกใส่แบบเฮาใส่จั่นนะครับ
บ่ได้จกมาง่าย
ก็ขุดเข้าไป ขุดเข้าไปเลิกบ่นี่พ่อ
จนสุดรอบจริง
ขุดจนสุดรอบตัวนี้นะครับ แล้วก็ยัดรอบเข้าไปนะครับ ก็เหลือไว้
หนองได้ไหม หนองมันมีผืนนี่หว่า
เหลือไว้แต่ปากมันนะครับ เพื่อบ่ให้ปลามันระแวงนะครับ คันอยู่ในหนองก็ยัดเข้าไปในปลาผือปลานี่นะครับผม เพราะว่าลดการระแวงของปลานะครับ อันนี้มันก็สิเหลือแต่ปากทางเข้ามันนะครับ มันก็สิมุดเข้าไปนะครับ
อยากได้ขี้ดินนะ ทำมาใส่ มันเป็นดินทรายมันเฮ็ดยาก
เดี๋ยวรอขุดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งใหม่นะครับ
เอารอไปเบิ่งสิ รถไหนล่ะ
ครับผม ตอนนี้ก็ขุดได้แล้วนะครับ เดี๋ยวสิเอาลอบเข้าไปเลยครับ เอาเข้าไปเลยพ่อ นี่นะครับ ก็สิประมาณนี้นะครับ ใส่ไว้เหลือแต่ปากมันนะครับ
ปากเขาว่างใคร
แล้วก็ให้ปลามันเข้าไปนะครับ
เขี่ยปากมัน ปากเข้ามา
แล้วก็หาไม้สัก สักในข้างปากมันนะครับ เพื่อบ่ให้ปลามันเข้าไปด้านข้างหม่องเฮาขุดนะครับ จะให้มันเข้าไปในรอบเฮานะครับ ก็สิอยู่ประมาณนี้แหละครับผม วิธีการใส่นะครับ หม่องใส่ก็สิเป็นต้นไม้ล้มนะครับ ต้นไม้ล้มลงไปในกลางน้ำ เฮ็ดปากมันสีหกๆ นะครับ ให้มันเป็นธรรมชาติของมันนะครับ เพื่อบ่ให้มันระแวงนะครับ ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวรอติดตามมื้ออื่นนะครับ เดี๋ยวสิมายามนะครับ มื้ออื่น ก็มาลุ้นกันว่าสิมีตัวหรือบ่มีตัวนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากไว้เพียงส่ำนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามได้ด้วยครับผม ขอบคุณครับผม